ก็สวัสดีครับพบกับ FERN FLYWide เช่นเคยนะฮะช่วงนี้ขอเกาะติดฟุตบอลโคปาอเมริกา 2015 แล้วกันนะฮะ พลาดไม่ได้นานานับประการเลยนะฮะกับคู่บิ๊กแมตช์ที่จะเกิดขึ้นเช้าวันพุธ 6:30 น.ฮะ อุรุกวัยเจอกับอาร์เจนตินา สองชาตินี้นะฮะเคยเป็นแชมป์โลกเหมือนกันฮะเป็นแชมป์โลกเท่ากันเลยนะฮะก็คือ2ครั้งโดยที่ ทัวร์นาเมนต์นี้ อุรุกวัย จะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นี่คือแชมป์เก่านะฮะแล้วก็เป็น ผู้ที่เป็นแชมป์รายการนี้มากที่สุดถึง15ครั้งอาร์เจนตินา เป็นแชมป์14ครั้งนี่น่าสนใจเหมือนกัน มีหลายคนถามนะว่าหลุยส์โซเลสมาหรือเปล่าหลุยส์โซเลสไม่มานะฮะหลุยส์โซเลส ติดโทษแบนนะฮะจาก ไปย่ำขย่ำคอ จอโจ้เคียรินี่ ก็เลยเงียบเหงาเลยฮะ MSN ไม่ได้ มากันครบ เดี๋ยวขอไปปรับแผนก่อนละกันนะฮะ จะพูดถึงไม่ได้นะกองหน้าดีกรี3แชมป์จากบาร์เซโลนานะฮะทุกสิ่งทุกอย่างกับบาร์เซโลนาเขาได้หมดแล้วนะฮะ แต่กับฟุตบอลทีมชาติยังเป็นคำถามนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมสซี่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับบาร์เซโลนานะฮะ ต้องลุ้นกันนะฮะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เมสซี่จะ รีดศักยภาพของตัวเองให้เหมือนกับต้นสังกัดได้หรือเปล่าแล้วก็สามารถที่จะพาอาร์เจนตินา คว้าแชมป์รายการนี้ได้หรือไม่นะฮะ ถ้าได้จะได้บัลลงดอร์แบบสง่างามหน่อย อังเคลดิมาเรียนะฮะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปนะฮะกับผลงานที่ค่อนข้างแย่กับ แมนยูนะฮะคือช่วงหลังๆนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีจ่ายบอลไม่รู้เรื่องแล้วก็เลี้ยงไม่ค่อยผ่านก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น อาเกโรกุลฮะ ผู้ที่จะมาแบ่งเบาภาระเมสซี่ฮะเป็นเพื่อนซีเมสซี่นะฮะเขาบอกว่าเล่นฟีฟ่ากันบ่อย <laughs> แต่เมสซี่บอกว่าเขาเก่งกว่า เจ้าของดาวซันโวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะ26 ประตู ส่วนเมสซี่นี่ ยิงมากที่สุดในทีมชาติชุดนี้เลยนะฮะ46 ประตู แต่ยังตามหลังดาวซันโวตลอดกาลอย่างบาติโกอีก10 ลูกฮะ ผมดูแล้วน่าจะสบายเขาฮะ โอ้ยไม่ใช่การาย อย่างนั้นก็แย่สิ บาเนก้ามิดฟิลด์ดีกรีแชมป์ยูโรปาลีกนะฮะกับเซบีย่า ผมก็แปลกใจทำไมไม่มีทีมไหนอยากจะซื้อหรือไงเก่งมากๆ นี่ฮะคนที่จะมาแบ่งเบา แนวรุกของอาร์เจนตินาครับฮาเวียร์ ปาสตอเร่ฮะฟอร์มเด่นมากๆพูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยนะฮะ นิโคลัส โอตาเมนดี้ฮะที่อาจจะหมดฤดูกาลนี้ มีโอกาสที่จะได้มาค้าแข้งอังกฤษอาจจะเป็นแมนยูหรือเปล่าครับเพราะว่าแมนยูเป็นทีมหนึ่งที่ติดต่อทาบ ซื้อเขาแล้วก็โอตาเมนดี้ก็มีความสนใจ มาโกโรโฮฮะ ผมก็ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะฮะกับการเล่นแมนยูก็ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนฮะมีขุมกำลังไหนบ้าง เอากาโก้ออกละกัน หรือว่าเอาบีเกียลงมาด้วยดีกว่า ผมดูแล้วผมถอดกิโกอินดีกว่า เพราะว่ามีเตเบสแล้วใช้เตเบสดีกว่า เดี๋ยวขออ่านแผนของอาร์เจนตินาหน่อยแล้วกันนะฮะ เมสซี่นะลักษณะการเล่นจะคล้ายกับ ตอนที่เขาใส่เสื้อบาร์เซโลนา สงสัยผมว่าถ้าอยากให้เมสซี่ฟอร์มนี้ผมบอกให้ทางอาร์เจนตินาออกแบบเสื้อให้เหมือนบาร์เซโลนาดีกว่า มั่นใจว่าเมสซี่จะบัฟตัวเองได้เก่งแน่นอน นี่ฮะลักษณะแท็กติกของอาร์เจนตินาฟุตบอลไม่ถึงกับเร็ว แต่ว่ามีการยิงแถว2เยอะเหมือนกันสงสัยผมต้องยิงแถว2เยอะๆ การเจอกับอุรุกวัยฮะทีมที่ได้ขึ้นชื่อว่าทีมจอมโหดฮะหลายคนคงสงสัย ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าลักษณะการเล่นของอุรุกวัยเป็นฟุตบอลที่ ค่อนข้างเล่นหนักฮะถึงลูกถึงคน แล้วก็ค่อนข้างเล่นเกมรับโต้กลับเป็นพิเศษ ก็เลยอาจจะได้รับฉายานี้ไปนะฮะ ก็ผมก็เสียดายเหมือนกันนะฮะว่าทำหลุยส์โซเลสไม่ได้มานะถ้าหลุยส์โซเลสมานี่ MSN บอกคึกคืนเลยครบองค์ประชุมใน โคปาอเมริกาเลย ยังกับการ์ตูนคุโรโกะเลยฮะคือเหมือนกับว่า3คนนี้อยู่ในทีมบาร์เซโลนาก็คือทีมปาฏิหาริย์แล้วก็แยกย้ายกันไปทำผลงานในทีมชาติดูซิว่า ใครจะไปถึงดวงดาวกว่ากันนะฮะ นี่ฮะดิมาเรียปุ๊บ มา
Welcome to EA Sports live coverage of this international
อุรุกวัยชุดนี้นะฮะซู เปอร์สตาร์ของทีมก็ต้องคนนี้เลยนะฮะ
Today it's Uruguay against Argentina.
เอ ดิสันคาวานี่
Of course, the game being played under lights this evening. So let's go straight to the ground and the commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
กองหน้าตัวเทพจากค่ายเป แอเช่ ในทีมชาติเขาจะเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วก็ถือว่าผลงานก็ค่อนข้างดี
Two countries here that perhaps
นะฮะ
rub each other up the wrong way, Alan, I think.
ยิงเยอะ ที่สุดในชุดนี้เลยนะ
Yeah, sometimes you get a little bit of aggro, but
ฮะ ถ้าห ลุยส์โซเลสมา
two teams know each other well, Martin, and normally you do get fireworks,
นี่ หลุยส์โซ เลสเป็นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาล ของ
but mainly you look at the talent out there
อุรุกวัยเลยนะครับ
and so much to be excited about. It's It's a mouth-watering prospect, it really is.
นี่ครับ ไม่รู้ว่าจบจากฤดูกาลนี้จะย้ายหรือเปล่านะฮะ เอดิสันคาวานี่ เพราะว่ามีข่าวกับอาร์เซนอลหรือไม่ก็แมนยูเหมือนกัน ส่วนกัปตันทีมของอุรุกวัยฮะของชุดนี้ก็คือเดียโก้โกดิน กองหลังตัวเก่งจากแอตเลติโกมาดริด ส่วนอาร์เจนตินาก็ไม่ใช่
All these players on view today, absolutely thrilled to be called up by their countries.
ใคร ฮะ เลโอเนลเมสซี่ฮะเป็นกัปตัน
It's special for them and their families.
ทีม คนนี้เลยฮะ
Without doubt, I think when you stand there singing the national anthem,
มาราโดน่ายั
there's nothing to beat it. You've got your family up in the stands, wonderful.
งค่อนข้างดูถูกรุ่นน้องคนนี้อยู่นะฮะว่ายังไม่เจ๋งเท่าตัวเองนะฮะเพราะว่าไม่สามารถคว้าแชมป์โลกได้
Sven Salomonsson has the honour of taking charge of this game.
โอ้โหผมต้องบอกนะฮะว่าอาร์เจนตินาชุดที่ มาราโดน่าได้แชมป์ผมว่ากองหลังเขาเก่งนะฮะ มีดานิเอลพาซาเรล่านี่โคตรกระดูกเลยนะฮะเก่ง แล้วก็มีกองหน้าอย่างมาริโอเคมเปสก็เก่งนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะนี่ฟุตบอลสมัยใหม่นี่หลายๆทีมมีพัฒนาการมีแท็กติกที่ดีต้องเห็นใจเมสซี่นะฮะแล้วทั้งเกมหลายๆนัดเมสซี่จะต้องเจอกับกองหลังที่จะต้องตามประกบเขา 3-4 คนขึ้นไป ผมว่านรกนะฮะเมสซี่เล่นได้ระดับนี้ก็ถือว่า ผมว่าการเป็นเบอร์หนึ่งของเขาผมไม่สงสัยนะฮะเก่ง คือถ้ามาราโดน่าเก่งจริงก็ควรจะได้บัลลงดอร์นะฮะ ควรจะได้เยอะไม่แพ้เมสซี่แต่เมสซี่ผมว่าฟอร์มสม่ำเสมอ ครับ ผู้จัดการทีมฮะตาต้ามาติโน่ฮะ ส่วนอุรุกวัยนี่ก็จะเป็นคนเดิมนะฮะ ออสการ์ตาบาเรส โอเคฮะพร้อมแล้วฮะ อุรุกวัยได้ เคลียร์ก่อน
First half has begun here.
นิโคลัสโรไดโลฮะซานเชสตัวนี้ผมไม่รู้จักคิมิเนะนี่ กองหลังเพื่อนร่วมทีมของ
Lodeiro on for Cavani.
โอ้โหแม่งขอโมออกไปเลย แม่งเสียเตะมุมเร็วมากเลย ฮะ
It's a corner.
ต้องระวังดิเอโก้โกดินฮะเขาเล่นลูก set piece เก่งมาก เอานำประตูออกมาก่อนดีกว่าโอเค
Well, the corner put where the goalkeeper wanted it, really. That's not the best idea.
เดี๋ยวหาเมสซี่ก่อนสวย ตอกส้นดีกว่า
Zabaleta. Ever Banega.
มาเนก้าฮะ
Javier Pastore.
โอ้โห
Mascherano!
ยิง
Very good piece of blocking.
โอ้โหเป็นมาเชตอนแรกนึกว่าดิมาเรีย
Argentina have a corner.
แม่แต่ไม่เป็นไรได้เตะมุมเมสซี่ครับรับสัมปทานเตะมุมเลยฮะกับทีมชาตินี่ฮะทำทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นเป็นผู้รักษาประตูกลับไปเก็บบอลนะฮะแม่ เป็นกัปตันทีมด้วย โอ้โห ต้องระวังคนนี้ฮะคาวานี่ฟุตบอลไม่กี่จังหวะของเขา
Lodeiro.
เดี๋ยวมีหลายคนสงสัยว่าฟอร์ลันไม่ติดทีมชาติหรอครับฟอร์ลันเลิกเล่นทีมชาติแล้วนะฮะ
There's some potential in this move.
ต้องบอกว่าอายุเขาเยอะแล้ว
Pablo Zabaleta.
นี่เมสซี่
Angel Di Maria.
โอ้ โหเฮ้ย
Good strong tackle.
ไม่ฟาวล์อ๋อสงสัยกรรมการมองว่าผมวิ่งไปชน
Now Rodriguez. Diego Godin.
เสียหลักไปเองโอ้โห วางดี กว่า
Looking for Aguero.
ยิง
It was a decision to be made by the goalkeeper, and he
โอ้ โหแม่ง ว่ามัน ซ้อนกันกี่ตัว เนี่ยแต่แท็กติกสไตล์อุ
made the right decision, Alan.
รุกวัยของตาบาเลสนี่
He did. I mean, he was committed. He made sure he didn't give the foul away.
เน้นลูก หนักแล้วก็เล่นเกม ผมไม่เคยเห็นเขาครองบอลเยอะกว่าทีมไหนนะฮะคือเน้นการเล่นโต้กลับนะฮะ
Now they can use some width. That's a good pass. Here's a chance to attack.
คือล่อให้เราบุกใส่เขาแล้วก็เขาจะเล่นฟุตบอล
Jimenez.
วางแบบนี้ฮะวางไม่กี่จังหวะแล้ว
On for Cavani.
ก็หลุดเลย
Shots on here. Now, here is a chance for them.
โอ้โห
In with a chance.
โอ้ย เกือบแล้ว
He must have thought that he was going to get the glory at the end of a terrific run.
แม่ง เอาบอลลงมาเล่นไม่ได้
Yeah, I think after that, his teammates were looking on, just expecting him to put it away.
โอ้เกือบ โดนโรไดโล ยิงแล้ว เป็นบอลที่ fern flywide ไม่ค่อยชอบเจอเลยฮะบอลสไตล์แบบนี้ คือค่อนข้างแพ้ทางฮะ
Lionel Messi.
โอ้โห
Well, it was a foul, and he's given the free kick.
ฟาวล์นี่ฮะเฮ้ยเมส ซี่อย่าเจ็บนะฮะ กลัวมาก
Ever Banega.
โอ้อาเกโล ลงต่ำมาก
Javier Mascherano.
รู้สึกว่าเมสซี่ผมนี่ โอ้โห จะแหวกไปด้วยพละกำลัง
Sanchez. Cavani. Into the face of the opposition.
แต่อุรุกวัยนี่เหนียวกว่าเม็กซิโกเยอะเลยนะฮะ ต้องบอกเลย โอ้โห โอตาเมนดี้หลุดโซนแล้ว
And the cross is in. Maybe a chance.
โอ้โหแม่งขนาดว่ามันหันหลังยังโมงได้เลยนะฮะ
Cavani! He had to get a close touch.
ไอ้คาวานี่นี่แสบจริงๆ หรือว่าต้องเล่นให้ช้าลงสักหน่อย
Javier Pastore.
เน้นเคาะบอลขึ้นดีกว่านะ ฮะ
Lionel Messi.
โอ้โห แม่งตันเหมือนกันนะฮะ คือลุมเยอะเหมือนกัน fern flywide ทำอะไรไม่ถูก
Edinson Cavani. Lodeiro.
อีกแล้วนะฮะ ลูกนี้ขอซื้อได้ไหมเนี่ย โอ้โห
And in goes the cross. And the
โอ้โห เกือบ
defender dealing with the cross.
รู้สึกเก็บแถว2ไม่ได้เลย โดอุรุกวัยเก็บได้หมดเลย อุ้ย ชักเสียวแล้ว
Tries his luck.
โอ้ย
Just too high.
ยิง แม่เกือบซะ เดี๋ยวผมต้องเล่นให้ช้าลงแล้ว เน้นเคาะบอลให้มากขึ้นดีกว่านะครับ
Rojo. Angel Di Maria. Javier Pastore.
เล่นยากกว่าบาร์ซ่าฮะอาร์เจนตินานี่
Now Mascherano.
Lionel Messi attacking well here. Away from that slide tackle.
ไปเมสซี่ ยิง
Here's the shot.
โอ้โห
Still nothing between these two teams, although that shot could have changed that.
แม่ ง เมสซี่บอกตะบันเต็ม
Well, the referee, that's
ตีเลยฮะยิงห่าง
booking
ไกล
because he saw that defence,
ไปนิดเดียว เนี่ยดูแล้วถ้าไม่เข้ามาผมต้องเล่นอย่างนี้บ้างแล้ว
even though he didn't blame it. I think we're all agreed, Alan, aren't we, that that's the way to do it.
มา
Yeah,
โอ้โหเสียบสัก ขนาดนี้ดิมาเรียบอกจานถ้าไม่แจกใบนี่เคืองนะเดี๋ยวเดินกลับบ้าน
he's one of my favourite refs. I think he's one of the more experienced ones, and he really gives the game a chance.
มุสเกล่าฮะได้เตะฮะ33 นาที FERN FLYWide ยังทำอะไรไม่ได้
Javier Pastore.
รูปเกมยังค่อนข้างอึดอัด
Rojo.
ปาสตอเร่ วางฮะ
On towards Messi.
น่าจะได้นะฮะ
Mascherano just mistimed the pass, it seems, because the flag has gone up for offside, Alan.
โอ้ โหล้ำหน้า เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมโอ้ไม่ นิดเดียว
Yeah, they feel hard done by.
โอ
They think that was well onside.
้
When they look at the replays tonight, they'll see that the linesman got it right.
นึกว่าไม่ล้ำเม สซี่ถวายพานให้อาเก โลแล้ว
Diego Godin. Lodeiro.
โรเดโร
Rios.
ลีออสฮะคนนี้ ตัดเกมดีมาก
Keeps it going. And here's the shot. Good save from the goalkeeper.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าฉลับเข้านะกลัว
And he makes sure he keeps the ball.
ฟีฟ่าภาคนี้มีหลายๆลูกเหมือนกัน วางดีกว่าเมสซี่
Lionel Messi.
รอให้มันมาประกบเมสซี่เยอะๆ
Javier Mascherano. And in he goes with the tackle. Pablo Zabaleta.
ไม่จะตามอะไรนักหนา โอ้ โห
A back heel that's caught the opposition out.
ไป โลโฮฮะแบ็กจอมลุยฮะ
Rojo. Angel Di Maria. Aguero.
โอ้จับบอลไม่ ดีอ่ะบาเนก้า
That's really well done. Good defending.
แม่ ฟอร์มยังผมยังเล่นได้ไม่ดีเหมือนกับตอนที่เขาอยู่เซบีย่านะฮะ
Javier Pastore.
เล่นง่ายๆดีกว่า
Ever Banega.
อาเกโร่ฮะ
Sergio Aguero. It's a chance!
เสร็จ ครับโอ้โหยังยิง
Got to be. Oh, the defenders have got away with this.
ออกอีก โอ้โห
It's a rare miss from him.
ยังไม่เข้าฝัก อย่างที่ควรจะเป็น
Yeah, legs item. You don't often see that, but we all expected a goal there.
ตอนยิงแมนซิตี้นะ ฮะ แม่ลูกนี้โอ้เปิดช่องสักขนาดนี้เสียดายเหมือนกัน ดูแล้วผมต้องส่องไก่เยอะๆ
Sergio Aguero. Javier Mascherano. Here's the chance.
โอ้โห
Make the save, but the ball's still there.
อุตส่าห์เน้นละรู้สึกเกมนี้ผมใช้อาเกโรเด็ดกว่า
And it's Mascherano with some decent defending there.
โอ้โห เมสซี่ฮะ
Goes for goal!
อ๋อ
A goal!
นี่แหละเครื่องหมายการค้าของ เรเนลเมสซี่ ยิงแบบแป๊กๆนิดนึงนะฮะปั่นไซโค้งเข้าไปฮะ
He'll be saying that that's how he meant it to go in, but
เขามี finesse shot ฮะ ถึงยิงลูกอา
goodness me, fine margins there.
ลูก curve ได้ค่อน
Well, they were, but he gets his reward for finding the corner of the net, and if you can do that often enough, you will score goals.
ข้างแม่น เนี่ยผมต้องส่อง นอกกรอบเขต โทษเยอะๆ
The lead then with Argentina.
แต่ว่าคงต้องให้จบครึ่งนี้แบบนี้ก่อนดีกว่า
Sanchez.
โอเคฮะได้ประตู ในเวลาที่
Intriguing and at times inspirational.
ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็
The
เหมาะสมจริงๆฮะผมไม่ใช่ใครฮะเมสซี่ฮะ
fixture at half-time. One goal in it.
Yeah,
เนี่ยลูก นี้ฮะ
it's also been a bit of a tactical battle at times, the two teams cancelling each other out, but the one team ahead and probably deservedly so.
ดีนะฮะ ที่ไม่โดน คือเขาเล่นบอลไม่กี่จังหวะแล้วเขา เกือบจะได้ประตู
Easy on the eye this first half with two teams
ลูกนี้ฮะเสียดาย
trying to go about it the right way, and certainly in
โอ้ผมยิงเยอะกว่านะ ครับ
terms of efforts at goal, they are very, very close, aren't they?
แต่ ฟุตบอล
Yeah, no shortage of action in the penalty areas, but
อะไรก็ เกิดขึ้นได้ฮะ โอ้บาเนก้า
which set of strikers, I wonder, can be that little bit more clinical to get the decisive strikes.
แรงเริ่ม ตกเนี่ย หรือว่าผมเอาดีมา เรียไปเล่นแทนบาเนก้าดีกว่า
So we reach half-time. 1-0 the score with Argentina leading. Let's take a look back at the highlights from that first half,
แล้วก็ เอาเตเบสมา
and then we'll be back over to your commentary team for the second half.
หรือว่าลองเอาราเวซี่ก่อนเดี๋ยวดูพลังก่อนนะฮะว่าใครเก่งกว่า โอ้โหแม่งราเวซี่ช้าลงไปเยอะ เดี๋ยวขอดูใหม่ดิ <laughs> ใครวิ่งเร็วอุ้ยเตเบสวิ่งเร็วกว่าอีกงั้นขอเอาคารอสเตเบสดีกว่า ผมต้องขยับเกมลุกบ้างนะขู่มันบ้าง
Well, how about this for
เตเบสที่ไม่ ติด
attacking football?
ฟุตบอลโลกเพราะว่า ตอนนั้น
Rather than sitting on their lead
เขาจะมีปัญหาเรื่องกับ
and maybe drawing the opposition further forward, so
พฤติกรรมนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง artist แล้วก็
not always a good thing to bring on an extra defender.
ซ้อมหนักๆ ไม่ค่อยได้
He's brought on an extra striker.
ผู้จัดการทีมก็เลยไม่ เลือกที่จะ
I think he wants to just maintain the momentum, not be negative in any way, and that was admirable.
ติดทีมชาติไปด้วย เสียดายเหมือนกันนะคือถ้าเขาไป ฟุตบอลโลกอาจจะช่วยเมสซี่ได้เยอะโอ้ ลูกนี้เมส
Referee's given them a free kick
ซี่เรียกฟาวล์ได้ฮะ
in a real position of some danger to the opposition.
แม่งนะโกดินเสียบสักขนาดนี้เอาไปเลยฮะใบเหลือง
Diego Godin gets yellow carded here,
คู่นี้เจอกันบ่อยมากนะฮะในลาลิก้าฮะ
sliding in and taking his part in the game into a dangerous territory, really.
รู้ ทางกันดี
Well, he's dived in. It's a reckless one.
เดี๋ยวยิงยังไงดี ยิงนี้ดีกว่าเผื่อฟุกเข้า นี่โอ้โห
Off the post!
แม่เกือบจะ 2-0 แล้วฮะถ้า 2-0 เมื่อไหร่นี่ผมยิ้มหวานเลยฮะเล่นสบายแล้ว
Lionel Messi.
โอ้ไม่ใช่ดิจะจ่ายขึ้นหน้า วางอย่างนี้บ้าง
And in goes the cross. Good work by the defender.
ลูกนี้ รู้สึกว่า
Really headed the ball powerfully away.
พอ ทางนู้นสกัดมาแล้วผมชอบเสีย จริงๆนะฮะ
Edinson Cavani.
โอ้ต้องระวังลูกโต้กลับเขาดีกว่าโอ้โหชิบหายแล้ว
Cavani.
นี่สอน หน่อย
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
ดึงช้าก่อน นี่ฮะ ที่ผมมองว่าดิมาเรียควรจะเล่นตรงกลางเพราะว่า
Angel Di Maria.
ไว้เคลื่อนเกมตรงนี้ฮะ โอ้โห
On towards Messi.
หลอกควายง่ายเลยฮะจ่ายบอล โง่เง่ามากเลยฮะสำหรับ FERN FLYWide จ่ายแบบเมื่อกี้ จ่ายแบบไม่ถูกฟิสิกส์เขาเรียก
Here comes the cross.
เอาแล้วครับไม่ชอบเลยฮะลูกนี้
It's out of harm's way.
ดึงก่อน
And it's with Tevez.
ดิมาเรีย
Angel Di Maria.
นี่ฮะไว้เคลื่อนเกมตรงกลาง
Great opportunity. In with a chance.
นี่
And they've scored.
นี่ฮะข้อดีดิมาเรียที่ผมมองเห็นนะครับคือถ้าไปเล่นเป็นกึ่งกองหน้าแล้วผมว่าเขาไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพไง เขาควรจะมาเล่นตรงกลางเพราะว่า
Well, they came forward like aircraft in formation, didn't they, these players,
เคลื่อนบอลได้เร็ว เหมือนอย่าง ที่ top form กับเรอัล มาดริดครับ
made the most of this counter-attack.
เห็นไหมฮะ
Yeah, not just the pace of the players running, it was the pace of the pass, it was the control as well.
นี่ ช่วยแบ่งเบา ภาระเมสซี่ ฮะ
It was all spot on.
Now it's 2-0. Edinson Cavani.
โอ้แมงคาวานี่ ผมต้องจับตายมันให้ได้ฮะ หมดฤดูกาลนี้ไม่แน่ใจว่าจะย้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่า อาร์เซนอลก็มีข่าวเหมือนกัน
Javier Pastore.
เดี๋ยวเมสซี่ขึ้นมายังนี่เมสซี่
Angel Di Maria.
ไป โอ้โหไม่น่าไปกดวิ่งเลยเอาล้มเองเอาเฮ้ย เล่นตลกเปล่า อ้าว ควายเลยครับ
Now a throw in.
<laughs> จับบอลไม่อยู่
And here we're going to have a substitution.
พอผมขยับ ดิมาเรียมาเล่นกลางแล้วรู้สึก
Seems as though it's
ว่า
for tactical reasons.
เคลื่อนบอลได้ง่ายขึ้น โอ้โหแม่ง เอาเลี้ยงไปเลี้ยงไปผมยังนำอยู่ ให้รับเต็มที่เลย
Rodriguez, that's a very crisp challenge there.
โอ้โหโชคดีฮะ
Will be adjudged offside here.
ล้ำ หน้า
Close, but got to get the movement timed a little bit better.
นิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวเล่นสั้นๆดีกว่าผมต้องดึงเกมให้ช้าลงสักหน่อย
Angel Di Maria.
อย่าไปแลกกับเขา นี่ โอ้โห
Pereira.
จ่ายเซมิฮะบางทีผมกะน้ำ หนัก
Substitution that the home side want to make.
เบาไปฮะ
On for Cavani.
หวดครับแม่งไม่รู้จะทำไงแล้วคือถ้า สมมติว่าลูก
And it's a corner now.
นี้เนี่ย ผมไปกดโหม่งแบบธรรมดานี่ผม กลัวว่า
Well, the losing team have got to do something, and this is it, the substitution.
โหม่งวืด หวดดีกว่า แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ฮะ โอ้โหโชคดีล้ำหน้า
Edinson Cavani trapped offside.
ใคร เปิดให้มาเชดีกว่า อ่ะการายฮะวางให้เมสซี่ หน่อย
Now Messi. Javier Mascherano being moved around nicely here with this passing game. Angel Di Maria. Here's an opportunity maybe.
โอ้โหมาเชรู้สึกว่าคุณจะเล่นเกินตำแหน่งหรือเปล่าลงรีบรีบรีบลงได้เลย มาเชบอกก็ผมอยากทำประตูบ้าง
Rios.
ก็เลยขึ้นบ้างอะไรบ้าง
Pereira.
ลีออสครับโอ้โหรู้สึกว่าขึ้นสูงจัง
Alvaro Pereira. Edinson Cavani.
ทันไหม
That is going to be a goal kick.
ไม่ทัน โชคดี วินาทีที่75แล้ว เดี๋ยวต้องเคาะเบาๆฮะ
Zabaleta. Now Messi.
อะไรอะไร เมสซี่บอกอ้าวป
Pablo Zabaleta.
ล่อยไก่ฮะสงสัย
Well, that will be a throw.
<laughs> แม
No wasting of time in that situation.
่ อุ้ยแม่งเสียบวืดฮะ
Gonzalez. Now Rodriguez.
อึ๊บ
Defensive
หมงออกไปเลย ฮะ
block there. No cross.
มีการแก้เกมดีกว่า อุ้ยปาตอเล่แรงหมดแล้ว เอา บีเกรียดีกว่านี่ ไปเล่นเกมรับเลยแล้วก็เอาดีมาเรียมายืนตรงนี้
Coming in. There's going to be a change here for Argentina. Gonzalez. Rios.
โอ้โห
And he gets it back again quickly.
อย่า โดนปั่นโค้งนะกลัว สวย
Tackle is strong.
ทางนี้เลย โอ้โหจะจ่าย
Rios. He's got space. Here's the chance.
นี่
And there it is, the goal.
มายิงกันครบเลยฮะตัวรุกดิมาเรียอาเกโรเมสซี่ฮะ top form ฮะนั่นนี้ มานี่ฮะผลที่คู่ คืนนี้
Look again at the goal that has put them even further ahead.
อาจจะมีความเป็น ไปได้ฮะ
It is men against boys, and there's only one winner here, I think. Well, it was a marvellous finish, Martin.
โอ้ต้อง บอกว่าเมื่อกี้ชมบีเก
He's in the right place at the right time there.
รียนะฮะ แย่งบอลดี มากแล้วก็จ่าย
Wonderful goal.
Now they lead by 3 goals to nil.
บอล โอ้โหแม่งเมสซี่บอกจะขอเบิ้ลอีกสักลูกหนึ่ง
Rios. Christian Rodriguez.
อยากจะยิงไล่สถิติ บาติสตูต้าโอ้โหเฮ้ย
Back it goes. And he Goes for goal,
โอ้โห
and it's a goal. They've scored one.
แม่งเอ้ยยังไม่ยอมตายฮะ โรดริเกส ยิง ไล่มา 3-1 แต่ไม่เป็นไรฮะผมยังมีตุนอีกตั้ง2
Well, there's a goal that
ลูกไม่กลัวเลย
perhaps not gone according to the script here. They just picked their moment to get forward after a lot of defending.
จริงเปล่า <laughs> หวาดเสียวเหมือนกัน
Yeah, and they can thank the defenders for that.
โอ้โห
But when they did get the ball, they moved it forward really quickly.
สม กับเป็นทีมจอม โหดฮะเน้นการเสียบจริง
They were ruthless there. I'm not sure he hit that exactly as he would have wanted, but
ๆวาง นี้บ้างดีกว่า
he doesn't care.
สวย
It's ended up in the net.
Aguero! Just wide of the target.
ถ้าลูกนี้นะฮะยิงเข้าสวยแน่นอนนะฮะดูฮะเมื่อกี้กระดกบอลกับอนาล็อกขวาแล้วก็ เตรียมยิงเต็มตีนะฮะไม่เข้าฮะ เสียดายลูกเมื่อกี้ เสียดายลูกสุดสวยของวันเลย
Edinson Cavani.
เขาวันนี้อาจจะเงียบเหงาไปฮะ
Christian Rodriguez. Cavani right in quickly to try and win the ball back.
อย่าไป ทักเขาครับ โชคดีฮะกดสี่เหลี่ยมตั้งไว้
Aguero.
แล้วเมสซี่ไปไหน เอา เมสซี่วิ่งไม่เข้าใจฮะ
Gonzalez. Rodriguez.
สงสัยต้องไปยืมชาบี้มาติดทีมชาติฮะ
Close range chance.
โอ้ โห
Got to be. Wonderful save.
แม่งเอ้ย
No doubt that's a corner.
ขอเสียลูกหนึ่งได้ไหมเนี่ย โหวางดีมากฮะคาวานี่ลูกแบบนี้นะฮะที่คาวานี่เคยวางให้หลุยส์โซเรส ยิงให้อุรุกวัยล้มอังกฤษนะฮะ 2-1 วันนั้น
Godin! Goal! Fantastic header!
นี่ฮะกองหลังตัวแสบจริงฮะโอ้โห ยิงอยากจะบอกว่าเป็นผู้ที่ทำประตูมากกว่ากองหน้าลิเวอร์พูลอีกฮะแม่
That was a goal of deluxe class.
โอ้ลูก set piece
Well, you've got to want to head the ball, Martin, and this player did, and certainly attacked that corner with a lot of desire.
แม่เอ้ยอาร์เจนตินา อยากจะชนะ เยอะๆหน่อย ผมว่าผมเลี้ยงถ่วงเวลาดีกว่าชักจะเสียว
Well, it's a 5-goal game, split 3-2.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Alvaro Pereira.
เอาแล้วครับ ชักจะไม่สนุกโอ้โหขอบคุณมากครับอาจารย์ <laughs> เมสซี่บอก
Almost a grudge match here.
รอดตัวไปฮะหลังจากที่เกมแรกเปิดสนาม
Lots of international fixture.
สุดขี้เหร่เลยฮะ
Very small to alter it,
อาร์เจนตินาอุตส่าห์นำดีๆฮะ
and we have had a definite result.
เสมอปารากวัย
We have. You could see the players out there meant it.
ไป
You could see there was a little bit of
2-2 อย่าลืมนะฮะคู่นี้ นะเช้า
an edge to it, and
วันพุธนะฮะ
I think probably the winning team just about deserved it on chances created.
6:30 ฮะ ใครมีกล่องทรูก็ได้ดูแน่นอนนะครับ นี่ฮะลูก นี้เมสซี่
Well, it has been much more of a match than we expected at the start because the underdogs have performed so proudly.
ผม ให้ดูไฮไลท์ก่อนแล้วกันนะ ฮะก่อนจะ จบคลิปนี้ นี่ลูกเก่งฮะ
Yeah, they have.
ดิมาเรีย
They gave a real run for the money, and
ลากขึ้นมา
I think they'll go back to the dressing room and get a pat on the back from their manager, because they did really well out there.
โอ้ยลูก นี้ จริงๆ ถ้าเขายิงตั้งแต่ แรกนะ ผมเสียวเลย
So it's full time with the final score 3-2.
นี่ลูกเมสซี่
I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Justin.
นี่ก็ดิมาเรียฮะ
See you then.
ก็อย่าลืมดูนะฮะ ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะ ถามว่า fern flywide ได้ดูบ้างไหมทัวร์นาเมนต์นี้ โอ้ต้องบอกเลยนะฮะ ช่วงนี้ตื่นสายฮะก็ได้ดูแต่ไฮไลท์ฮะ ก็รักกันชอบกันยังไงฮะ ก็ like and share แล้วก็ subscribe fern flywide ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ